ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง คุณธรรมโสดาบัน ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับ โสดาบัน หน้า ยี่สิบเจ็ด จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ ยี่สิบ หน้าที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ข้อที่ ห้าร้อยยี่สิบหก ภิกขุทั้งหลาย สิกขาสามอย่างเหล่านี้มีอยู่ อันเป็นที่ประชุมลงของสิกขาบททั้งปวงนั้น สิกขาสามอย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า คือ อธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขา อธิปัญญาสิกขา ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แลสิกขาสามอย่าง อันเป็นที่ประชุมลงแห่งสิกขาบททั้งปวงนั้น ภิกขุทั้งหลาย ในกรณีนี้ ภิกขุ เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีล ทำพอประมาณในสมาธิ ทำพอประมาณในปัญญา เธอยังล่วงสิกขาบทเล็กน้อยบ้าง และต้องออกจากอาบัติเล็กน้อยเหล่านั้นบ้าง ข้อนั้นเพราะเหตุใด ข้อนั้นเพราะเหตุว่า ไม่มีผู้รู้ใดๆ กล่าวความอาภัพ ต่อการบรรลุโลกุตตรธรรม จักเกิดขึ้นเพราะเหตุสักว่าการล่วงสิกขาบทเล็กน้อย และการต้องออกจากอาบัติเล็กน้อยเหล่านี้ ส่วนสิกขาบทเหล่าใด ที่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ ที่เหมาะสมแก่พรหมจรรย์ เธอเป็นผู้มีศีลยั่งยืน มีศีลมั่นคง ในสิกขาบทเหล่านั้น สมาทานศึกษา อยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ภิกขุนั้น เพราะความสิ้นไปรอบ แห่งสังโยชน์สาม เป็นโสดาบัน เป็นผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยง ต่อนิพพาน มีการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า